ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอชัยชนะที่สวยหรูของลิเวอร์พูลที่แลกมาด้วยปัญหานักเตะบาดเจ็บ ลิเวอร์พูลภายใต้การนำของเจอร์เก้น คล็อปป์เทรนเนอร์ชาวเยอรมัน ยังคงทำผลงานได้ตามเป้าหมายหลังบุกไปไล่อัดเจ้าถิ่นเบรนท์ฟอร์ดถึงสนาม Gtech Community Stadium แบบขาดลอย 4-1 ผลจากชัยชนะครั้งนี้ทำให้ลิเวอร์พูลเพิ่มความหวังในการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกก้าวหน้าไปอีกขั้นและนับเป็นการบุกมาชนะเบรนท์ฟอร์ดถึงถิ่นเป็นครั้งแรกในยุคคล็อปป์แต่มีประเด็นที่น่าวิตกกังวลอย่างมาก คืออาการบาดเจ็บของผู้เล่นตัวหลัก เริ่มจากเคอร์ติส โจนส์ที่กำลังโชว์ฟอร์มได้ดีกับบทบาทกองกลางฝั่งซ้ายได้รับบาดเจ็บบริเวณข้อเท้าขณะที่ดิโอโก้ โชต้าที่เป็นกำลังสำคัญในเกมรุกตลอดหลายนัดที่ผ่านมานั้นโชคร้ายจากจังหวะโดนผู้เล่นเบรนท์ฟอร์ดล้มทับซึ่งทำให้ได้รับบาดเจ็บบริเวณหัวเข่าจนถึงขั้นต้องใช้เปลหามออกจากสนาม ในซีซั่นนี้ลิเวอร์พูลมักจะโชคร้ายจากปัญหาผู้เล่นได้รับบาดเจ็บ แต่ในทางตรงกันข้ามพวกเขาก็ยังมีคนที่เข้ามาทดแทนได้เป็นอย่างดีโดยเกมนี้โมฮัมเหม็ด ซาลาห์ซูเปอร์สตาร์ชาวอียิปต์ที่ไม่ได้ลงเล่นตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมากลับมาลงสนามแทนโชต้าที่ได้รับบาดเจ็บทันเวลา ดาวเตะวัย 31 ปียังคงแสดงให้เห็นความสำคัญถึงการกลับมาของตัวเองที่มีต่อแนวรุกลิเวอร์พูลโดยทำผลงานซัดไป 1 ประตูและทำไป 1 แอสซิสต์พร้อมกับปั่นป่วนแนวรับเบรนท์ฟอร์ดได้ตลอดทั้งเกมและหลังจากนี้ซาลาห์คงจะประจำการทางริมเส้นฝั่งขวาเป็นตัวหลักเสียบแทนตำแหน่งโชต้า ขณะเดียวกันคล็อปจะเข้าสู่ช่วงท้ายของฤดูกาลที่เข้มข้นโดยมีซาลาห์ หลุยส์ ดิอาซ ดาร์วิน นูนเญซ และโคดี้ กัคโปยืนเป็น 4 ตัวหลักในแนวรุกคอยหมุนเวียนกันขณะที่โชต้ายังไม่ชัดเจนว่าต้องใช้เวลานานในการพักฟื้นนานเท่าไหร่ อย่างไรก็ตามในมุมที่ดีคือวาตารุ เอนโดและอเล็กซิส แม็ค อัลลิสเตอร์เริ่มประสานงานกันได้อย่างเข้าขาลงตัวมากขึ้นในแดนกลางโดยในช่วงต้นเกมกับเบอร์ลี่เมื่อสัปดาห์ที่แล้วทั้งคู่เล่นร่วมกันและยังดูไม่สมดุลนักจนกระทั่งครึ่งหลังคล็อปปรับเปลี่ยนตำแหน่งการยืนจึงทำให้เกมออกมาไหลลื่นมากกว่าเดิม เกมนี้คล็อปยังมอบหมายให้เอนโดและแม็ค อัลลิสเตอร์เล่นร่วมกันโดยดาวเตะทีมชาติญี่ปุ่นยืนปักหลักหน้าแผงแนวรับส่วนมิดฟิลด์อาร์เจนไตน์ขยับขึ้นไปสร้างสรรค์เกมรุกและผลที่ได้คือลิเวอร์พูลมีความแข็งแกร่งอย่างมาก เอนโดควบคุมเกมและตัดเกมรุกของเบรนท์ฟอร์ดได้หลายจังหวะขณะที่แม็ค อัลลิสเตอร์ใช้พลังงานในการสร้างสรรค์เกมและซัดไป1ประตูซึ่งดูเหมือนว่าการประสานงานของทั้งคู่จะดีขึ้นมากกว่านี้ถ้าหากได้ลงเล่นร่วมกันบ่อยๆผู้เล่นอีกหนึ่งรายที่ควรได้รับคำชื่นชมคือแรน กราเฟนแบร์กกองกลางดาวรุ่งชาวดัตช์ที่ถูกส่งลงสนามมาแทนโจน และก็แสดงให้เห็นถึงฟอร์มที่ดีที่สุดของตัวเองโดยเอาชนะการดวลภาคพื้นดิน 5 ครั้งจากทั้งหมด 8 ครั้งเคลียร์บอล 3 ครั้งแย่งบอลคืนได้ 3 ครั้งและผ่านบอลแม่นยำ 82% แน่นอนว่าหากกราเฟนแบร์กยังคงโชว์ฟอร์มได้แบบนี้ต่อไปในระหว่างที่โจนไม่อยู่ลิเวอร์พูลก็มั่นใจได้ว่าจะมีนักเตะฝีเท้าระดับเดียวกันเข้ามาทดแทนได้อย่างไม่มีปัญหา และจะสามารถยืนระยะลุ้นแชมป์ไปได้จนจบฤดูกาล ใจทำด้วยอะไร ไมเคิลโอเว่นช็อก ดาร์วิน นูนเญซกล้าชิปประตูแรกถล่มเบรนท์ฟอร์ด ไมเคิลโอเว่นตำนานกองหน้าสโต๊กซิตี้ยอมรับตนรู้สึกทั้งทึ่งและแปลกใจมากๆ กับการตัดสินใจจบสกอร์สุดเหนือชั้นของดาร์วิน นูนเญซหัวหอกฟอร์มฮอตลิเวอร์พูลในแมตช์ที่หงส์แดงทุบเบรนท์ฟอร์ด 4-1 เกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา ดาวยิงทีมชาติอุรุกวัยโชว์ทักษะขั้นเทพด้วยการชิปบอลเข้าหัวผู้รักษาประตูเบรนท์ฟอร์ดช่วยให้ต้นสังกัดได้ประตูขึ้นนำ1-0 ในครึ่งแรกโดยจังหวะการจบสกอร์ดังกล่าวทำเอาหลายคนถึงกับยกย่องความใจเย็นของนูนเยสที่กล้ายิงประตูแบบนั้นโอเว่นโพสต์ข้อความผ่านแพลตฟอร์ม X เกี่ยวกับการจบสกอร์ของนูนเยสว่าการจบสกอร์จากดาร์วิน นูนเญซเมื่อวันเสาร์เป็นอะไรที่บ้าบอสุดขีดผมไม่สามารถหยุดดูจังหวะนั้นได้เลยและผมไม่รู้จะเริ่มอธิบายว่ามันเป็นทักษะที่ยากมากแค่ไหน การเลี้ยงบอลมาด้วยความเร็วบอลอยู่ห่างจากคุณแล้วก็เข้าไปในกรอบเขตโทษซึ่งมันห้ามทำผิดพลาดเด็ดขาดผมพิจารณาว่ามันเป็นการจบสกอร์ที่บ้าระห่ำสุดๆมันอาจเป็น1ใน10หรือ2ใน10ในการจบสกอร์ที่ดีที่สุด คุณอาจเรียนรู้อะไรหลายๆอย่างทั้งการชิปข้ามตัวหรือแตะหนีผู้รักษาประตูเพื่อเข้าไปยิงประตูและเป็นการเพิ่มโอกาสให้กับเขาในการจบสกอร์ผมไม่พยายามทำอะไรผิดพลาดเพียงแค่จะยิงประตูเหนือชั้นแต่ผมอยากเห็นลูกยิงแบบนั้นตอนที่ลิเวอร์พูลนำ3-0 ไม่ใช่ยังเสมอ0-0 อดีตดาวยิงลิเวอร์พูลและแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดระบุ เฟอร์กิล ฟาน ไดค์พูดถึงเกมที่ 250 ให้ลิเวอร์พูลชัยชนะเกมกับเบรนท์ฟอร์ดศักยภาพของโกนาเต้และอื่นๆเฟอร์กิล ฟาน ไดค์ยกย่องชัยชนะที่สำคัญ 4-1 สำหรับลิเวอร์พูลเหนือทางเบรนท์ฟอร์ดจากการที่เข้ามาถึงเหตุการณ์สำคัญให้กับหงส์แดงได้แบบมีสไตล์ กัปตันทีมทำการเล่นในนัดที่ 250 ของเขาให้สโมสรและเป็นผู้เล่นคนสำคัญจากการที่ทีมของเจอร์เก้น คล็อปป์ยังคงรักษาตำแหน่งจ่าฝูงพรีเมียร์ลีกของพวกเขาเอาไว้ด้วยชัยชนะหนแรกที่เคยมีมาใน Gtech Community Stadium ประตูต่างๆจากดาร์วิน นูนเญซ อเล็กซิส แม็ค อัลลิสเตอร์ โมฮัมเหม็ด ซาลาห์และโคดี้ กัคโปซึ่งยังพิชิตการเสียเคอร์ติส โจนส์และดิโอโก้ โชต้าให้กับการบาดเจ็บในครึ่งแรกและดาร์วิน นูนเญซตอนพักครึ่งเนื่องด้วยปัญหาความฟิตด้วย จากการพูดคุยกับ TNT Sport หลังเกมฟาน ไดค์ยกย่องความสำคัญของผลการแข่งขันกับการที่มีความโชคไม่ดีเช่นนั้น แน่นอนว่าผมพอใจมากๆเขากล่าวผมไม่รู้เลยว่าผมทำการเล่นนัดที่ 250 ของผมให้ลิเวอร์พูลแต่มันคือช่วงเวลาที่น่าภูมิใจแน่นอนว่าสำหรับผมและครอบครัวของผมขอให้มีอีกมากมายกว่านี้ วันนี้เป็นเกมที่ยากสำหรับหลากหลายเหตุผลเลยแม้แต่ก่อนจะมีทุกๆการบาดเจ็บระหว่างเกมมันจะยากเสมอเราไม่ชนะที่นี่ใน2ครั้งหลังสุดที่เรามาเล่นปีก่อนผมได้รับบาดเจ็บที่นี่ด้วย พวกเขาทำให้มันยากสำหรับเรากับวิธีการที่พวกเขาไม่ยอมแพ้เซตพีซต่างๆการเล่นบอลไดเรกที่พวกเขามีเราจะต้องพร้อมสำหรับการต่อสู้และประตูต่างๆที่เราทำช่วยอย่างมากเช่นกัน ผลการแข่งขันดังกล่าวหมายความว่าลิเวอร์พูลยังคงรักษาตำแหน่งจ่าฝูงในพรีเมียร์ลีกเอาไว้ได้ เนื่องด้วยเกมเหย้ากับลูตันทาวน์จะเข้ามาในวันพุธนี้ก่อนจะถึงเกมคาราบาวคัพนัดชิงชนะเลิศในสุดสัปดาห์หน้ากับเชลซีที่เวมบลีย์และถึงแม้ว่าการบาดเจ็บต่างๆจะยังคงเล่นงานกลุ่มนักเตะของหงส์แดง ฟาน ไดค์บอกว่าเขาและเพื่อนร่วมทีมของเขากำลังเพลิดเพลินกับโอกาสของการแข่งขันเพื่อลุ้นถ้วยรางวัลต่างๆในช่วงไม่กี่สัปดาห์และไม่กี่เดือนข้างหน้า ผมคิดว่าทุกๆคนต้องการที่แข่งขันในทั้ง4รายการเขาพูดเสริม ตอนนี้แน่นอนว่าเป็นส่วนที่น่าตื่นเต้นมากๆของฤดูกาลที่กำลังจะมาถึง เนื่องด้วยสิ่งต่างๆจะมีการตัดสิน และแน่นอนว่าสัปดาห์หน้าเราจะมีเกมนัดชิงชนะเลิศ แต่คุณภาพของเราตลอดช่วงหลายปีที่ผ่านมาคือเรานั้นโฟกัสกับเกมที่อยู่ตรงหน้าเรา และสิ่งนั้นไม่ได้เปลี่ยน ปีที่ผ่านมาไม่ใช่ปีที่ดีที่สุด แต่ปีนี้เราทำการโฟกัสกับสิ่งที่เราสามารถจะควบคุมได้ และนั่นคือการเอาชนะเกมที่อยู่ตรงหน้าเรา วันนี้เป็นชัยชนะสำคัญสำหรับหลากหลายเหตุผล แต่เราได้มันมา เราค้นพบวิธีการถึงแม้จะมีทุกๆการบาดเจ็บระหว่างเกม ตอนนี้มันเป็นเวลาในการพักฟื้นตัว และทำให้แน่ใจว่าเราจะพร้อมสำหรับวันพุธนี้ นั่นคือความคาดหวังจากเรา และผมกำลังตั้งตารอมันแล้ว เราจะออกไปลุยกับมัน และในวันพุธนี้เราต้องการแฟนๆของเราด้วย เพื่อที่จะทำให้มันเป็นค่ำคืนที่ดีมากๆ ฟาน ไดค์ยังยกย่องคู่หูทางด้านเกมรับอิบราฮิมาโกนาเต้ซึ่งสร้างฟอร์มการเล่นที่ยอดเยี่ยมมากๆเคียงข้างกับผู้เล่นชาวดัตช์ อีบูยังคงเรียนรู้เขายังคงอายุน้อยมากๆแต่เขามีศักยภาพอย่างมากฟาน ไดค์กล่าว เขามีทุกๆสิ่งสำหรับเซนเตอร์ฮาล์ฟสมัยใหม่และโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับวิธีการที่เกมดำเนินไปในตอนนี้คุณจะต้องรวดเร็วคุณจะต้องพร้อมที่จะเล่นเล่นกับพื้นที่ว่างอย่างมากที่อยู่ด้านหลังและสามารถจะรับมือกับสิ่งนั้นได้ เขาเป็นผู้เรียนรู้ที่ดีเขาต้องการที่จะเรียนรู้และเขาต้องการที่จะคว้าความรับผิดชอบนั้นของการเป็นผู้นำในทีมด้วย มันเป็นความยอดเยี่ยมกับการเห็นและผมชอบผู้เล่นเหล่านี้ซึ่งต้องการที่จะพัฒนาและดีกว่านี้ และเป็นคนซึ่งมี passion ในการชนะแต่ละเกมและทุกๆเกม ในการให้ความเห็นเกี่ยวกับเกมที่250ของเขาในฐานะผู้เล่นลิเวอร์พูลซึ่งเป็นการชนะ170นัดฟาน ไดค์ยิ้มจากการที่เขาบอกว่าผมเล่นร่วมกับผู้เล่นที่ยอดเยี่ยม แต่ไม่แค่นั้นผมภาคภูมิใจกับการเป็นผู้เล่นลิเวอร์พูลเป็นกัปตันทีมเป็นส่วนหนึ่งในประวัติศาสตร์ของสโมสรมันเป็นความยอดเยี่ยมและผมสนุกกับแต่ละวันและทุกวัน การออกมาจากอุโมงค์ที่แอนฟิลด์หรือที่นี่การนำผู้เล่นทั้งหลายออกมาตอนที่ผมเป็นเด็กตัวเล็กๆผมฝันถึงการเล่นในพรีเมียร์ลีกมาโดยตลอดการออกไปที่นั่นแล้วทำสิ่งที่ผมรัก มันเป็นความยอดเยี่ยมและอย่างที่ผมบอกขอให้มีอีกมากมายกว่านี้ ลิเวอร์พูลเอ็กโครายงานว่าแอนดรูว์ โรเบิร์ตสันเปิดเผยว่าเขาได้นำคอนเนอร์แบรดลีย์ไปอยู่ใต้ปีกของเขาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ในช่วงที่ผมเป็นดาวรุ่งผมได้รับการสนับสนุนช่วยเหลือและได้รับการผลักดันจากนักเตะคนอื่นๆมากมาย และตอนนี้ผมคิดว่ามันถึงตาผมแล้ว ที่ผมจะต้องเป็นคนที่คอยผลักดันเขาบ้างแล้วล่ะ คอนเนอร์แบรดลีย์เขาเล่นในตำแหน่งเดียวกันกับผม และผมคุยกับเขาตลอดเวลา และเขาเองก็มีความคิดเปิดกว้าง และยอมรับในสิ่งที่ถูกสอนเสมอ และผมคิดว่าตอนนี้เป็นเวลาของเขา เขาค่อนข้างสนุกกับมัน สนุกไปกับผลงานที่เขากำลังดีขึ้นเรื่อยๆ แน่นอนผมจะคอยผลักดันเขาแบบที่ผมเคยได้รับมาก่อน เขาจะมีผู้เล่นมากมายที่จะคอยยืนอยู่ข้างๆ ให้คำปรึกษาและคำแนะนำการเล่น เขาสามารถที่จะกลายเป็นนักเตะที่ยอดเยี่ยมได้อย่างไม่ต้องสงสัยในอนาคตจากนี้ หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ